สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูนกเป็ดน้ำสักหน่อยฮะ ลูกโตเร็วมากเลย โตเร็ว โตเร็ว แต่วันนี้ทำไมลูกไม่เห็นเลย อ๋อ อยู่บนหลัง นอนอยู่บนหลังนะฮะ อยู่บนหลัง อยู่บนหลังสองตัว แล้วที่เหลือมุดน้ำอยู่ตรงไหน โผล่ไหน ตัวเล็กนิดเดียว ดำน้ำเก่งซะด้วย กลับ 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 นู่น นู่น นู่นไง เห็นไหม โผล่มาแล้วหนึ่งตัว เห็นไหม เห็นไหม โผล่มาแล้วหนึ่งตัวจ้า โผล่มาแล้วหนึ่งตัว มีทั้งหมดห้าตัวน่ะ แล้วหนึ่งตัวได้ไงอะ ไปมุดน้ำเก่ง นู่น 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 อีกสองตัวอยู่นู่น นู่น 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 มาแล้ว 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 นู่น นู่น เห็นไหม เห็นไหม นู่น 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 มาแล้ว มาอีกสองตัวแล้ว นู่น มาอีกสองตัวแล้ว มาอีกสองตัวแล้ว เขากำลังมานะฮะ เขาว่ายมาหาแม่เขา เห็นนะ เห็นนะ โอ้ เขาว่ายมาหาแม่เขาละ อ๋อ นู่น นะครับ ว่ายมาหาแม่เขาละ ว่ายมาแล้ว แล้ว แล้ว กลับ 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 เก็บ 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 นะ ว่ายมาแล้ว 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 นี่ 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 จะมาตรงนี้ ก็ซูม ซูม ซูม ซูมไปก็ไม่ค่อยชัดเนาะ มาแล้วนะฮะ สามตัว สามตัว นู่น สี่ตัว ออกมาอีกพุ่มหนึ่งแล้ว นู่น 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 กำลังมา กำลังมา นี่ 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 กำลังมาอีกตัวหนึ่ง มาแล้ว นั่น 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 มาอีกแล้ว นั่น สี่ตัวแล้ว กำลังมา กำลังมา นู่น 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 มาแล้ว มาแล้ว เห็นนะ เห็นนะ อ๋อ มาอีก มาอีกแล้ว มาอีกตัวแล้ว สี่ตัวแล้วนะฮะ สี่ตัว สี่ตัว นะฮะ มาแล้ว มาแล้ว สมทบนะฮะ สี่ตัว สี่ตัว นะครับ สี่ตัวแล้ว หายตัวหนึ่ง โอ้ โตเร็วมากอะ นะ โตเร็ว โตเร็ว กลับ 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 โตเร็วเร็ว โตเร็วเร็วนะฮะ ถ่ายตั้งแต่ตัวเล็กๆ นะฮะ จนก็ตัวใหญ่แล้วเห็นไหม นะครับ เขาอยู่ในป่าผักบุ้งนี่แหละนะ ป่าผักบุ้งเนี่ย เป็นกอ เป็นกอ เป็นกอนี่แหละ นะครับ ห้าตัวอยู่ครบ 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 คิดว่าหายไปไหนละ ไปแล้ว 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 โอเคครับ สวัสดีครับ ติดตาม ติดตามเป็ดน้อย เป็ดน้อยนะฮะ